วันนี้เส้นจังจะมาสมัครงานคนเดียวเส้นจังก็กลัวเส้นจังไม่กล้าสมัครงานเราต้องทำยังไงอะเส้นจังเขาสัมภาษณ์กันยังไงอะก็เอ่ยก็เอ่ยก็อะไรอะก็เอ่ยก็อะไรอะเส้นจังฟังเส้นจังนะเส้นจังทำได้เส้นจังเป็นคนสวยเส้นจังเป็นคนเก่งเส้นจังรู้ว่าเส้นจังสวยแล้วก็เส้นจังรู้ว่าเส้นจังเก่งแต่เส้นจังมาคนเดียวไม่เป็นไรเส้นจังฟังเส้นจังเส้นจังไม่กล้า อย่าดึงเส้นจัง เปิดยังไงประตูเส้นจังกลัวประตู เส้นจังอย่ากลัวประตูเส้นจังไม่กลัวประตูเส้นจังเลิกกลัวได้แล้วเส้นจังไม่กล้าเปิดเส้นจังกลัวกลัว เขาให้ดึงเส้นจังอยากผลักมึงจะทำอะไรก็เรื่องของมึงเส้นจังเข้าไป อย่าบังคับเส้นจังอย่าผลักเส้นจังเส้นจังกลัวกลัวเส้นจังบอกแล้วไงเส้นจังกลัวประตู เส้นจังกลับแล้วนะเส้นจังอย่ากลับกลับเส้นจังจะกลับเส้นจังไม่อยากทำงานเส้นจังต้องทำงาน จะได้เจอคนหล่อๆไงจริงเหรอเส้นจังจะเจอคนหล่อเหรอ
จบปีสี่ละ เสื้อก็เล็กลง กระโปรงก็สั้นขึ้นแถมมีแหวกด้วย ก็อีแค่โมนาลิเซีย ฉันไม่มีเธอฉันก็อยู่ได้ พี่คะ หนูเลิกกับโมนาลิเซียแล้วนะคะ หนูว่าเป็นจังหวะที่ดีที่เราจะได้คบกันค่ะ ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ สมัครงานดีกว่า
ให้ชิมป้าต่อฉีหาไหนยอมเปล่า ฮะที่ เฮ้ย เหมือนพี่น้ำเงี้ยวเลยอ่ะเฮียบอกนะ ว่าอีพี่น้ำเงี้ยวมาสมัครงาน
อะไรเป็นอะไรอีบ้า
ใช่พี่น้ำเงี้ยวปะคะ
น้องคะ นี่ร้านพิซซ่าค่ะ ไม่ใช่ร้านขนมจีนอย่ามาถามหาน้ำเงี้ยวนะคะ
หน้าเหมือนเลยอ่ะพี่ชื่ออะไร
พี่ชื่อปูลมค่ะ
พี่ปุรมพี่ปุรมรู้จักเส้นจังไหม
ใคร
เส้นจัง
เส้นจังทำอาชีพอะไร
เส้นจังเป็นดาราดัก
เป็นดารา
จัง
เอาใหม่
พี่ขำอะไรอ่ะ
ก็หน้าน้องหน้าตลกอ่ะ พี่ก็เลยขับ
พี่มีแฟนอย่าง
พี่ขอทำสมาธิหน่อยได้ไหมคะ พอดีพี่กำลังท่องเรซูเม่จะสมัครงานอยู่ค่ะ
ทำไมไม่ไปทำสมาธิที่วัด
พี่ขอนั่งเงียบๆได้ไหมคะ
ได้ค่ะพี่มีแฟนอย่าง แฟนพี่ชื่ออะไร
โมนาลิเซีย
อย่าบอกนะพี่เซียสวยๆอะเหรอลูกทูตอะเหรอ
พี่ขอนั่งเงียบๆนะคะน้อง
ค่ะ ใครเป็นกรรมการอะวันนี้
กรรมการอะไร
ออดิชั่น
ออดิชั่นอะไร
ก็วันนี้มาออดิชั่นร้องเพลง
อันนี้มาสมัครงานค่ะ
ฮะ
อันนี้มาสมัครงาน เขาต้องใช้เอกสารแล้วไม่มีเหรอ
ขอยืมหน่อย
ไม่ได้
ทำไมพี่ไม่แบ่งปันเลยอ่ะคนเรามันต้องแบ่งปันนะขอยืมหน่อย
ไม่ได้นี่ของพี่แล้วพี่ไม่ชอบแชร์อะไรกับใคร
ไม่ยอมแชร์ไม่ยอมแบ่งปันเลยเอะอะก็จะฉายเดี่ยวอยากจะโซโล่คนเดียวร้องเพลงอะไรอ่ะ
อะไรก็ไม่รู้อีบ้ามาถึงก็มาพูดพูดพูดถามนู่นถามนี่
โดเรมีโดเรมีซอลลา
กูว่าแล้ววันเนี้ยก่อนออกจากบ้านตุ๊กแกตกใส่หัวกูมันต้องสวยต้องมาเจอตัวบ้าอะไรอย่างนี้
เงียบๆหน่อยค่ะ
พี่นั่นแหละค่ะเงียบไปจะซ้อมร้องเพลงอยู่
พี่กำลังจะรับสมัครงานมาสมัครงานกันใช่ไหมคะ
พี่ก็มาสมัครงานเหรอ
พี่เป็นผู้จัดการค่ะ
โทษนะคะใช่จาน
เมื่อก่อน อาจจะใช่ แต่ว่าตอนนี้พี่ไม่ได้เป็นแล้วค่ะ
เออโทษนะคะใช่พี่แหม่มที่เป็นผู้จัดปะคะ
เมื่อก่อนอาจจะใช่แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่แล้วค่ะ
ให้ชินจังร้องเพลงชอบมาให้ฟังวะ
เอาทีละคนเอาทีละคน
ชอบมากชอบมากรูปร่างนะแต่ร้องเพลงอะไรเร็วๆหนูค่ะ
คนไหนชื่อปูลมคะ ตกลงหนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่อเซนจัง
อ่าเซนจังค่ะ
หยุดเรียกเซนจังได้แล้วรำคาญ
เดี๋ยวหนูขอสัมภาษณ์ก่อนละกันนะคะ
ดีค่ะ
สัมภาษณ์อะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ปูลม
ใช่ค่ะ
ไม่ได้เจอกันเลยเนาะเตรียมอะไรมาคะเนี่ย
ก็อันนี้เป็นเอกสารค่ะที่หนูเตรียมมาก็จะเป็นเอ่อใบจำนองทองเอกสารกู้กยศค่ะใบสั่งด้วยสองสามใบ
โอเคงั้นเดี๋ยวปูลมเก็บเอกสารไปเนาะวันนี้คงไม่ต้องใช้
เสียดายจังอุตส่าห์เตรียมมา
ถามหน่อยว่าเรียนจบอะไรมา
เขาฝากถามมาว่าปูลมเรียนจบอะไรมา
โรงเรียนมหาไทยศึกษาเลยค่ะ
อยากสมัครตำแหน่งอะไร
อยากสมัครตำแหน่งอะไรคะ
อยากเป็นแคชเชียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอยู่ในครัวก็ได้
ฉันไปเป็นไรเดอร์
แล้ว
อยากอยากอยากเป็นไรเดอร์เหรอคะ ไม่ไม่
ไม่เป็นหนู
เนี่ยสับสนไปหมดแล้ว
ค่ะแต่ว่าพี่คิดคำถามเองไม่ได้เหรอคะต้องมีผีมาสิงอยู่ข้างหลัง
งั้นเดี๋ยวเราเริ่มงานเลยเนาะเดี๋ยวเปลี่ยนชุดแล้วก็เดี๋ยวเริ่มงานตอนนี้เลยค่ะ
วันนี้เลย
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะยังน่ารักเหมือนเดิมเลยนะ
เธอ ฉันยังกลัว
กลัวอะไรอีกบ้าทำงาน
ไปทำงานที่ไหน
ในเคาน์เตอร์มา
เคาน์เตอร์ไหน
โอ้
โทษนะครับสั่งพิซซ่านะครับ
พี่แซมพี่แซม
ไม่รู้จักพี่ด้วยเหรอ
เซนจังติดตามพี่แซม
เฮ้ยจริงเหรออยู่ในด้อมปะ
ด้อมอะไร
เรนเจอร์
หนูอยู่ในด้อมด้วยค่ะ
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
หนูชื่ออะไรนะ
ดุดดิว
หนูชื่ออะไรนะ
ชื่อปูลมค่ะ
อ๋อปูลม
มีผัวแล้วปูลมมีผัวแล้ว
เอาแล้วแล้วเส้นจังอ่ะมีผัวยัง
พี่แจมรู้จักเส้นจังเหรอ
ใช่เส้นจังดังมาก
พี่แจมหอมจังใช้น้ำหอมกลิ่นอะไรอ่ะเส้นจังขอดม
เหรอเอ้ยไม่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้ามมาไม่ได้
ไม่เส้นจังดมเฉยๆเส้นจังอยาก
ดมดม
ที่พี่แจมหอมจัง
สรุปว่าพี่พี่ได้สั่งพิซซ่ายัง
โอเคค่ะมากี่ท่านคะ
มาคนเดียวครับ
ก็เห็นอยู่ว่ามาคนเดียวจะไปถามทำไมแต่ว่ากลับสองคน
กับกับเส้นจังเหรอ
ใช่
ถ้ามาคนเดียวอะค่ะแนะนำเป็นโซโล่ไหมคะชิ้นเดียวอร่อยโดนเลยค่ะ
ได้นะ
โดนอะไร
โดนใจ
เส้นจังเคยเห็นพี่แจมเล่นกีตาร์โซโล่
อ๋อนี่ไงพี่เลยต้องกินโซโล่ไงเพราะพี่มาคนเดียวด้วย
อืม
ได้ค่ะอ่ารับเป็นหน้าอะไรดีคะ
เอานี่แล้วกันครับ Red Hawaiian แล้วกัน
เส้นจังอยากกินโซโล่กับพี่แจม
ไม่ได้โซโล่เขาอร่อยคนเดียวไม่แบ่งใคร
โซโล่เขาอร่อยคนเดียวเลยเหรอ
ใช่
ก็เส้นจังอยากอร่อยกับพี่แจม
ถ้าอยากกินหลายคนอะไปกินพิซซ่าแต่ถ้าอยากกินคนเดียวอะให้กินโซโล่เส้นจัง
งั้นเส้นจังกินพี่แจม
จะกินตรงไหนพี่
พี่นี่ก็อ่อยมันจังเลยเนาะ เห็นมันเป็นอย่างเงี้ยพี่ก็โอ้โห
พี่ไปนั่งรอนะ
ปูเอาพี่ไปนั่งเลยค่ะ
เฮ้ยพี่ไปนั่งรอนะ
พี่แจม
ครับ
พี่แจมมานี้หน่อยเส้นจังลืมเมื่อกี้ที่พี่แจมสั่งหน้าอะไร
ถ้าอะไรเดี๋ยวนะ
อ่านึกออกแล้ว
อะไรอ่ะ
น่ารัก
ไม่มีอ่ะเขาสั่ง Red Hawaiian
น่ารักนะเราอ่ะ
พี่แจมค่ะนี่ร้านพิซซ่าค่ะไม่ใช่ร้านขายกิ้งก่าทะเลทรายพี่จะบอกว่าหน้าลงหน้าแล้วพี่ไปนั่งรอเลยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเส้นจังพาพี่แจมไปส่งแฮชแท็กจังแจม
เส้นจัง
ได้
พี่แจมไป
ครับ
ไปโซโล่กัน
ป่ะ
เขาให้กินคนเดียว
อะไรนะ
เขากินคนเดียวโซโล่อ่ะ
เส้นจังเลียจาน เอ๊ะหรือจะให้เส้นจังเลียแจม
นี่จานดีแล้ว
หรอ
เฮ้ย
เออน้องคะโซโล่ค่ะหน้า Red Hawaiian หนึ่ง
โซโล่ได้ยัง อ๋อแล้วทำไมมาเสิร์ฟเองอ่ะ
ก็ข้างหน้าไม่มีใครอยู่เลย
พนักงานไปไหนหมด
นั่นน่ะสิพนักงานไปไหนหมดเนาะ
แล้วเส้นจังอ่ะ
นั่นน่ะสิส้นจังไปไหนนะพี่ก็อยากรู้
หรอ
เขาจะเป็นพนักงานอยู่ไหมเส้นจัง
พี่คิดว่าเร็วๆนี้อาจจะไม่ได้เป็นแล้ว
เส้นจังจะเป็นพนักงานจะเป็นผู้จัดการด้วย
อืมได้เลย
อ่ะแหม่มฟังพี่นะเอาโซโล่ spicy pepperoni แล้วก็โซโล่ผักขมและเห็ดมาอีกอย่างละหนึ่งโซโล่ชิ้นเดียวอร่อยโดนกินที่ไหนก็ได้
เออ
รอสักครู่นะคะคุณลูกค้า
ได้ค่ะโซโล่เขาไว้กินคนเดียวซึ่งฉันก็เลยสั่งมาคนละชิ้นจะได้กินกันคนละชิ้นได้ยังอะคะพี่ผู้จัดการพี่แหม่ม อย่าวาง นี่แบบนั้นก็บังหน้าพี่แจมของเส้นจังสิ อย่าอ้อมแบบนั้น บังกล้องเส้นจัง มันมันไม่เห็น product มันเกี่ยวหัวพี่แจม ไอ้เจ้าไอ้ มันจะโดนหน้าเส้นจัง เดี๋ยวเส้นจังจะสอนให้กินว่ากินยังไง
อ่ากินยังไงกินยังไง
เวลาทานอ่ะพี่แจมใส่ฝ่ามือแบบนี้เลยแล้วก็
อ่าอย่างนี้
ใช่แล้วก็หม่ำหม่ำหม่ำ
นี่อย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม่
ใช
แล้วก็
เดี๋ยว
อ่ะ
มีอีกหน้าหนึ่ง
อันนี้ผักโขมและเห็ด
อ๋อผักขมและเห็ดหรอ
ใช่
เส้นจังชอบกินผักขมและเห็ดเดี๋ยว
อ่ะ
มีอีกหน้าหนึ่ง
Red Hawaiian
Red Hawaiian
ใช่
เส้นจังชิมก่อน อืม
เป็นไง
อร่อยมากเลยพี่แจม
หรอนี่ไปชิมมั้งนะ
อืม อืมพี่แจมน่ากินจัง
โซโล่ใช่ไหม
โซโล่ เวลาทานให้อร่อยอร่อยอ่ะอย่าลืมใส่ฝ่ามือแบบนี้นะแล้วก็แนวยาวงลีเรามาชนกันไหม
อ่าฮะ อ่าฮะ มาดิ อ่า
เรามาไขว้กันไหมแล้วเรากินอย่างเงี้ย
ทำไมดูคล่องจังเลยอ่ะไขว้บ่อยใช่ไหมเนี่ย
ใช่อืม อืม อร่อยจังเลย
เราดูเลอะเทอะกันไปหมดแล้วจัง
แล้วจังเลียให้
ไม่ได้เลยเอง
เล่นมาตั้งนานอดเลียเลย
ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
หน้าไม่โดนอะไรอ่ะ
โดนเห็นเมื่อกี้นี่แหละซอสมะเขือเทศเนี่ย
แล้วเล่นจังเลียให้
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เลี้ยง
เอาพี่แจมอีกแล้วว่า เส้นจังไม่โดนพี่แจมเลยพี่แจมมันเปิดจริงๆนะแต่เส้นจังเช็ดให้
อืม
หืม
อุ้ย อร่อยไหม
อะไรพี่แจม
ครับ
เปิดหน้าเส้นจังอ่ะ
อุ้ยขอกระดาษทิชชู่เลยไหมครับ ขอกระดาษหน่อยครับฮะ
อืมอืม
ไหนไหนตรงไหนตรงไหน
มันหายแล้ว
โอเคหายแล้วนี่เส้นจังทำงานที่นี่วันสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะทุกวันเลย
เขาจะให้ทำอยู่เหรอผู้จัดการครับยังให้เขาทำอยู่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเส้นจังไล่ผู้จัดการออก
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
ไล่ออกได้ด้วยเหรอ
เส้นจังเป็นลูกเจ้าของที่นี่ เอาอีกแล้วเลยผู้จัดการ อ๋อ พ่อพี่ดุจัง
พอตามเลย
หรือยัง หรือยังดีไว้ครึ่งชั่วโมงเนี่ยสามชั่วโมงกว่าแล้ว มาตั้งแต่บ่ายโมงอันนี้จ้า
บ่ายโมงตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้ว
เออ
พี่แดดอยู่ต่อยครึ่งชั่วโมงได้ปะ
อ่ะอ่ะดิวกระด้อมนะดิวกระด้อมเองนะ
ต้อมแจมจังเหรอ
โอเคกลับบ้านไปกินนะอันนี้กลับบ้านไปกินนะ
อ่ะเส้นจังแบ่งให้ แต่ไม่มีนะ
ไปสั่งใหม่ก็ได้
ไปไหน
ไปสั่งโซโล่
เส้นจังไปด้วย
ไปด้วยเหรอไปด้วยอีกแล้วเหรอ
ไปด้วย